อย่ามาบอกว่าผมเมาผมไม่เมา ผมไม่เมา
เชื่อเชื่อ พี่มหาไม่เมาอ่ะพี่มหาไม่เมาไม่เมา เน่งเน่งคนนี้เน่งคนนี้เน่ง ไอ้เฟิร์นไปไหนวะ เต้นครับเต้น ไอ้เฟิร์น มาเอาวิดีโอมึงไปด้วย โอ้เออทิ้งวิดีโอให้กูเลยเอาไปเลย
ฮะ
ทิ้งวิดีโอให้กูเลยนะ
ยังถ่ายอยู่เหรอ
มึงอะเอาไป
ฟังเพลงมันต้องถอนฟังเพลงมันต้องถอนฟังเพลงมันต้องถอน
ปุ๊กปุ๊กโชว์หน่อยดิเออนิดนึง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  อ่ะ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  ยังไงยังไงเหนื่อยยังเหนื่อยยัง อุ้ย แหมรอนานแล้วโพธารอนานแล้ว เออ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 โอ้โหใจใหญ่เลยคนคนคนขวาใจใหญ่เลย
พี่น้องครับ
ครับไปครับ
เพิ่งเมาครับอย่าเพิ่งเมาอย่าเพิ่งรีบ นะครับขอร้องอย่าเพิ่งรีบเรื่อยๆเรื่อยๆ
สองลงเซ็งแรง
เออเยอะ
สองลงเซ็งแรงมันเป็นสองลงเซ็งแรง
เออเออ โชว์สเต็ปด้วยโชว์สเต็ปด้วย
สองลงเซ็งแรงมันเป็นสองลงเซ็งแรง
เออ
มันเป็นมาลงมาแรง
เออ
มันเกิดที่สี่เซ็งมันเป็นยิงยิงเซ็งเซ็งมันเป็นองแรงองแรง
เออ เออเออ
ดึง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